เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมฟังเสียง ที แซด อาร์ สองคันนี้แล้วมาดูกันว่าคันไหนเสียงเพราะ ผมบอกเลยว่าทั้งสองคันนี้ความสวยมันสุดยอดมันคือ รถ ยุค เก้าสิบ ที่ใครหลายๆคนอยากจะได้ วาวเปิดโลกเปลี่ยนฉายาของมันมาฟังเสียงกันเลยพี่น้อง รถเดิมๆ เพิ่มเติมคือเป็น ที แซด อาร์ ปี สองพัน บิ้วใหม่ทั้งคันใครได้ไปผมบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มคุ้มจริงๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถมันเก็บใหม่ทั้งหมดนะฮะสำหรับรถ ที แซด อาร์ คันนี้เก็บใหม่ขนาดไหนใหม่ชนิดที่ว่า ไม่มีตัวไหนที่เป็น อะไหล่เก่าเลยสวยมากสวยมากสีมันบาดใจนะเสียงมันก็หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ โอ้ เฟี้ยวอ่ะสวยมากสวยมาก ดูนะฮะนี่ตำหนิผมแจ้งไปแล้วนะว่ามันมีตำหนินะครับ ไม่รู้ ไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือเจ้าของเขาเขาแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะสวยจริงสวยจริงเข็นออกมาตรงนี้หน่อยมะ เออก่อนจะเข็นมาฟังเสียง ที แซด อาร์ คันนี้ก่อน อันนี้ ที แซด อาร์ เหมือนกัน ภาษีปีหกเจ็ดภาษีเต็มนะฮะ ที แซด อาร์ คันนี้มาฟังเสียงกันก่อนเดี๋ยวผมจะไปบอกราคา เอาตรงๆนะ ความรู้สึกผมนะคันนี้เสียงโคตรหวานเลย หวานเจี๊ยบแล้วควันโคตรหอมเลยใส่หมากใส่น้ำหอมลงไปในออโต้ลูปหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหสวยอะคันนี้ก็สวยอะ ท่านผู้ชมถามนิดนึงสองคันนี้ ชอบคันไหนอะชอบทรงไหนอะอ่ะนี่ให้ดูเลยอันนี้เป็น ที แซด อาร์ ทรงท้ายเป็ด ทรงท้ายเป็ดนะครับลายนี้เป็นยุค เก้าสิบ เลยข้าวหลามตัดนะ ความสวยนี่ ไม่เป็นสองรองคันปี สองพัน คันนี้ เป็น ที แซด อาร์ ทรงปี สองพัน ทรงใหม่นะครับ ชอบทรงไหนคอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วเสียงที่สตาร์ทให้ฟังเสียงเมื่อสักครู่นี้เสียงคันไหนเพราะ ผมมีในใจแล้วผมมีในใจแล้วว่าเสียงคันไหนเพราะถามว่าเสียงมันแตกต่างกันอย่างไรหนึ่งเรื่องของท่อ ท่อตัว พี สองพัน มันมันเป็นชิ้นเดียวกันกับตัวปลาย ปัญหาของมันคือเวลาจะทำให้เสียงเพราะมีอย่างเดียวคือทำไส้ ก็คือถอดไส้ออกมายัดใยแก้วจะเปลี่ยนไส้จะเจาะรูจะทำอะไรก็แล้วแต่ อยู่ที่ตัวท่อส่วนตัวนี้ โอ้โหมาปลายแบบปลายใหญ่นะครับแล้วท่อของมันคือมันสามารถถอดออกมาได้แล้วก็ดึงออกมาได้อันนี้คือท่อของตัว ปี ที แซด อาร์ ตัวเก่า แต่ความสวยของมันคือนี่ได้ท้ายเป็ดใครสนใจทักได้เดี๋ยวผมจะมาเปิดราคา Serpico รออยู่ ไปดู Serpico กันต่อเลยเฮ้ยหรือว่าจะเปิดราคาดี เปิดไปเลยใช่ไหมเปิดไปเลยดีกว่า อันนี้ เมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆผมนึกเสียดายเลยใจใจใจผมก็อยากจะเก็บนะ ผมอยากจะเก็บมากเลยเพราะว่ารถมันสวยผมว่าได้ได้ไปราคานี้นะครับ คือบิวคันนี้ ใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ผมบอกเลยว่างบประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แถมคันนี้มันเป็น ที แซด อาร์ ปี สองพัน อยากให้ดูข้างในนะมันสะอาดมากเลย อ่ะดูข้างในนะครับเห็นไหมในเสื้อน่ะในเสื้อนะฮะเห็นไหมมันสะอาดมาก คือมันเป็นงานยิงทรายน้ำมาแล้วนะครับฝาเครื่องก็ทำสีมาแล้วโครงก็เป็นงาน powder coat จากเฮียใช้นะครับพักเท้าก็เป็นงาน powder coat ท่อก็ powder coat มันคุ้มอ่ะได้ราคานี้ไปมันคุ้มมาก ฮะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท
เก็บสีเก็บนี้ให้ด้วย
เก็บอันนี้ให้ด้วยนี่ เก็บตัวนี้ให้ด้วยแล้วก็ตอนนี้ใส่กระจกให้เรียบร้อยแล้วโคตรคุ้มแต่เมื่อกี้มีลูกค้าโอนมัดจำมาแล้วใครที่อยากจะได้คันนี้เอาไว้รอบหน้าแต่ไม่ต้องรอนานคันนี้ยังไม่มีเจ้าของเพราะว่าคันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวผมขอจอดแบบนี้ก่อน เอาคันนี้ออกมาให้ดูก่อนอ่ะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าอยากจะให้ดูความคลาสสิกความสวยงามของมัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยที่มัน เป็นตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกไปมันคือ ที แซด อาร์ ที่เป็นตัวเดิมนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นตัวปี สองพัน เพราะว่าอะไรมันเป็นเครื่องเก่าแล้วก็ตัวนี้ภาษีปี หกเจ็ด เป็นรถที่เก็บสภาพมาแล้วด้วย ความสวยมันก็อยู่ที่ตรงตูดมันนี่แหละ แล้วเสียงมันเพราะมาก ชุดสีสวยมาก ชุดสีสวยมากครับท่านผู้ชม เอ่อถ้าเทียบกับความสวยกับตัวตัวแรกตัวเนี้ยเป็นรองนะผมบอกแล้วเป็นรองเพราะว่ามันไม่ได้เป็นรถที่ ที่เก็บสภาพใหม่เหมือนกับตัวแรก คือคือตัวปี สองพัน ที่มีลูกค้าจองไปแล้วนะครับแต่สวยนะแต่แต่ก็ยังสวยสวยแบบ สวยแบบเดิมๆมาแล้วเสียงโคตรใสเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ใส่เป็นท้ายเป็ดมาอยากจะให้ดูท้ายเป็ด มันเฟี้ยวอ่ะผมว่ามันเฟี้ยวมาก นี่เฟี้ยวมากท้ายเป็ดนะฮะ ที แซด อาร์ ท้ายเป็ด ใครหลายคนอยากจะได้รุ่นนี้ แล้วรถสตาร์ทโคตรง่ายเลย ระบบวาล์วทำงานปกติทุกอย่างนะฮะ ฟังเสียงดิโอ้โห ประมาณนี้ นะ ใครสนใจ สำหรับ ที แซด อาร์ คันนี้ สามหมื่นสองพัน บาท ภาษีปีหกเจ็ดนะครับ สามหมื่นสองพัน บาท ผมบอกเลยว่าราคานี้ยังไงก็คุ้ม คุ้มมากเครื่องดีไม่มีดังระบบวาล์ว ไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดฝากไว้ด้วย ที แซด อาร์ ท้ายเป็ด ภาษีปีหกเจ็ดนะครับย้ำว่าภาษีปีหกเจ็ด มาดู Serpico คันนี้พี่น้อง เอาออกมาข้างหน้าดีกว่าเนาะ Serpico คันนี้เอาทีละคัน ก็เป็นรถ ขายตามสภาพ ชุดสีเดิมโรงงาน นะครับ เครื่องดี ภาษีปีหกเจ็ด นะ ภาษีเต็มอีกต่างหากนี่ไม่ธรรมดาชุดสีแท้นะครับสตาร์ทฟังเสียงเลยดีกว่ามาเลย เซอร์นะฮะเซอร์เดิมๆนะฮะ ฟังเสียงฟังเสียง เดี๋ยวก๊อกน้ำมันปิดไว้น้ำมันหมดก๊อกพอดีเลยอ่ะเอาไหม เอาไหมอีกทีนึงน้ำมันยังไม่ลง เดี๋ยวโชคเลยดีกว่า อ่า เสียงโคตรใสเลย ฮะ เดี๋ยวเขากินข้าวอยู่มันควัน วัดรอบใช้ได้นะ ระบบไฟทุกอย่างใช้ได้หมด เหมือนใจจะขาด <laughs> นะ ใครที่สนใจอยากจะได้ Serpico ตัวนี้ เอาเบาๆ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
แจ้งแจ้งเรื่องชุดสี รอชุดสี
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทคือ ขายตามสภาพเพราะว่าชุดสีชุดสีเป็นชุดสีเดิมโรงงานนะครับ ยังไม่ได้ทำสีถ้าที่ผมดูที่ทำมานะมีชิ้นนี้อ่าถ่ายกว้างๆหน่อยชิ้นนี้ทำมาแล้วเนี่ยนะฮะชิ้นนี้ถังน้ำมันทำมาแล้วแต่ชิ้นล่างเป็นแบบ แท้เดิมโรงงานเลย แท้เดิมโรงงานหมดเลย นะครับ แท้เดิมโรงงานเลยแล้วก็เสียงใสๆคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปีสามเก้า แล้วก็ ภาษีเต็มนะครับภาษีปีหกเจ็ดที่มันติดอยู่นี่คือเขายังไม่ได้ใส่ตัวใหม่นะครับคือณตอนนี้เป็นภาษีปีหกเจ็ดใครที่อยากจะได้นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทคุ้มๆเลยรถหนักสไตล์รถหนักรถเดิมๆใครที่อยากจะเก็บใครที่กำลังหาอยากจะได้รถเดิมนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงอีกรอบนึง รถสตาร์ทง่าย ทุกอย่างแท้หมด ดูดิโอ้โห คาบูก็แท้คาบูเดิมแท้เสื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าอ๋อมีหม้อน้ำมีเนียมมาแล้วนะ หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำมีเนียมแล้วนะครับ ควันหอมมากเลยแต่ว่าก็อย่าดมเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวเป็นมะเร็ง เออ ก็ถามว่าตำหนิอ่ะมันมันรวมๆแล้วมันมันคือ มันทั่วไปอ่ะมันจะบอกว่าชุดสีก็ไม่ได้คือมัน มันเป็นรถ ที่ ไม่ใช่มันเป็นมันเป็นรถแบบสภาพเดิมๆนะครับเป็นรถสไตล์รถหนัก อ่า ปีสามเก้าอ่ะตามนั้นเลย สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทสนใจทักมาเลย เค อาร์ เค อาร์ คันนี้ไม่ได้ขายนะลูกค้าเอามาให้จัดสภาพนะครับใครที่สนใจ อยากจะ เก็บสภาพไม่ว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรเก็บเล็กเก็บน้อยนะอย่างคันนี้นะครับ ก็เอามาเรื่องของซีลโช้คนะครับแล้วก็เปลี่ยนถังน้ำสำรองใหม่ เปลี่ยนซีลโช้คเปลี่ยนเปลี่ยนโช้คนะครับแล้วก็บูชสวิงอาร์ม แล้วก็ไล่เรื่องระบบไฟนะครับไม้วัดรอบไม่ขึ้นอ่ะอย่างนี้เป็นต้นคือที่ไหนไม่รับผมรับหมดจะงานอะไรก็แล้วแต่เอาเข้ามาจะเป็นรถเก่าหรือรถใหม่ อย่างถ้ารถใหม่น่านเห็นไหม พี ซี เอ็กซ์ หรือกองอยู่ที่พื้นนะครับตอนนี้ก็กำลังไล่ให้อยู่นะครับอันนี้ เอฟ ซี อดใจรอนิดนึง จะเป็นรถเก่ารถใหม่รับหมดรับจัดหมดรับทำหมดนะครับจะงานเล็กงานน้อยคือไม่มีเกี่ยงอะไรที่ได้เงินเอาหมดนะ <laughs> อ่ะ ต่อไป ต่อไป คันนี้คันนี้ โอ้ยอย่าว่านะรถยังไม่หมดนะมีวันนี้มีหลายคัน วี อาร์ กำลังเก็บงานอยู่ราคา สองหมื่นสองพัน ราคา สองหมื่นสองพัน ห้าร้อย บาท นะครับก็ตอนนี้ผ่าเครื่องเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือไล่เหลือไล่ระบบน้ำนะครับ อ่ะเหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงดีกว่านะครับอันนี้ก็ยังไม่พร้อมนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน แล้วก็ไม่ นึกว่าจะไม่มีรถเล็กซะแล้ววันนี้นะฮะมีทักซิโดนะครับ อันนี้ก็เป็นคาวาซากิทักซิโดเดี๋ยวเปิดไฟก่อนมันมืด โคตรเฟี้ยวอ่ะคันนี้ มันเป็นกระเทยยุคเก้าสิบที่ เอ่อเป็นรถ คู่แข่งนะครับพวก พวกโนวา ถ้าเป็นซูซูกิก็จะเป็นอากิล่าเป็นยามาฮ่าก็จะเป็นพวก เจ อาร์ เอ่อไม่ใช่ เจ อาร์ เจ อาร์ มันหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเป็นพวกหนึ่งร้อยสิบห้าก็อย่างเทียร่านะครับยามาฮ่าเทียร่าฮอนด้าก็จะเป็นพวกโนวาอ่ะเป็นโนวา เป็นโนวาเป็น อะไรอ่ะอ้าวตำพวกหนึ่งร้อยสิบห้าของคาวาเขาก็มีตัวขี่ตัวพระเอกของเขานั่นก็คือ นี่ เบามาก แล้วขี่ง่ายนะ นี่เฟี้ยว เฟี้ยวมาก แล้วขี่ง่ายมากขี่เบามาก ทักซิโดคันนี้นะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมต้องผ่าเครื่องนะครับเพราะว่ามันมีเสียงดัง จากท่อนล่างเดี๋ยวผมจะผ่าเครื่องแต่อย่างอื่นนี่ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมาก ล้อใหม่ยางใหม่เก็บสภาพมาแล้วนะครับล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ชุดสีนี่เดิมโรงงานเลยนะครับเห็นไหมชุดสีนี่สติกเกอร์เดิมโรงงานเลยยังไม่ได้ทำสีนะครับเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนี่นี่เห็นไหมนี่นี่ดูดูแล้วกันเดิมไม่เดิมนะครับสติกเกอร์ตัวนี้ยังอยู่แล้วสวยด้วยนะครับ ล้อหน้าก็ใหม่นะดูดิล้อหน้าซี่ลวดใหม่ยางใหม่กระทะใหม่ใหม่หมดเลยข้างหน้า ชุดสีแท้นะเห็นไหมคาวาซากิ โคมนี่ก็โคมแท้สแตนเล่แท้ยังสวยๆอยู่ ใครที่สนใจคันนี้ผมเปิดราคาพร้อมผ่าเครื่องให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคาวาซากิทักซิโด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซีตัวนี้นะครับสนใจทักมาได้ผ่าเครื่องให้ด้วยนะจบจริงแล้วสวยจริงด้วยใครที่เป็นสายคาวานะครับอยากจะเก็บนะฮะ คันนี้ผมบอกเลยว่าน่าเก็บมากเพราะมันเป็นรถค่อนข้างที่จะเดิมดูดูผมให้ดูแผงคอนิดนึง สวยไหมสวยมาก สวยมากนะครับงานเนียนมากกุญแจดอกเดียวแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแบตเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตให้ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอกสารครบ ภาษีปีอะไรนะจำไม่ได้ละ ทักซิโดคันนี้ ฮะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใหม่เดี๋ยวไปดูใหม่เออแต่ว่ารถสวยจริงอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยว แม่ ข้างในยังมีอีกนะที่กำลังไล่อยู่นะ เอ็น เอส อาร์ ตาเหลี่ยม มาดูมาดูก่อนเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไล่ เอ็น เอส อาร์ ตาเหลี่ยมอยู่ เอ่อตอนแรกสตาร์ทไม่ติดเช็คดูยังว่าเป็นเพราะอะไร อ๋อน้ำ น้ำเข้า อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูดิตอนนี้ก็คือเอ่อแยกออกมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับคือ เอ็น เอส อาร์ ตัวนี้ก็ อื่นๆผมว่าสมบูรณ์หมดนะก็เป็นหม้อน้ำมีเนียมแล้ว เอ่อ ส่วนอื่นๆก็ ไม่ขี้เหร่นะ ไม่ขี้เหร่มาดูมาดูทางนี้หน่อย เออรถรถค่อนข้างสวยโครงสวยนะครับ โครงก็สวยอาร์มก็สวยยางก็สวยเออก็เหลือแต่นี่แหละครับก็เหลือแต่ทำให้มันติดแล้วก็มารีวิวขายคันนี้จะเปิดเท่าไหร่ดี สักเท่าไหร่ดี สักหมื่นห้าพอเนาะหมื่นห้า เออตาเหลี่ยมตัวนี้นะครับใครสนใจนะหมื่นห้านะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาท เอ็น เอส อาร์ ตาเหลี่ยมคันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ก่อนเดี๋ยวให้มันสมบูรณ์ก็เดี๋ยวอาจจะมารีวิวพร้อมๆกับตัว วี อาร์ วนมาตรงนี้ นี่อันนี้พร้อมส่งแล้วนะครับ ติดละติดละ วิกเตอร์คันนี้นะครับพร้อมส่งแล้วมาฟังเสียงเครื่องกันนิดนึง อ่ะดูไฟก่อนนะดูไฟก่อน เรียบร้อย พรุ่งนี้จะส่งให้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ที่ไหนล่ะที่จังหวัดสงขลานะครับที่ ติดจองคันนี้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้รถขนส่งจะมารับนะครับก็ตอนนี้ก็เก็บงานเสร็จให้เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการลงน้ำยาเคลือบเงาให้แล้วก็แผงคอตัวนี้ก็หาตัวที่มันสวยๆใส่ให้แล้วนะ นี่หาตัวที่มันเงาเงาใส่ให้แล้วนะครับ โอ้ติดละ เดี๋ยวพัดลมเป่า อ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับฝากไว้ด้วย อ่ะ